ไม่หมายความว่าลุงกับแม่ชมแม่ของน้องเนี่ยมีการขอคุยกันส่วนตัวลุงมีการติดต่ออย่างแม่ของน้องโดยตรงไหม
เขา พยายามที่จะไม่ คุยกับเรา ประมาณนั้นครับ
แสดงว่าหน้าไม่เจอเสียงไม่ได้ยินไม่เคยพบกันอีกเลยหลังจากเกิดเหตุ
ครับ ดูแต่ในสื่อครับ ก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมครับ ก็อยากจะให้ นานุษนะนานุษ ก็ให้เชื่อในกระบวนการยุติธรรม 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 ก็ให้เชื่อในกระบวนการยุติธรรม
ลุงพลครับจากไทยรัฐทีวีนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยตัวของน้องชมพู่เนี่ยเขาให้เราอุ้มหรือว่าให้เราใกล้ชิดไหม
ส่วนใหญ่น้องชมพู่จะไม่ให้ใครอุ้มง่ายๆครับลำพังลุงเองก็ถ้าไม่มีเขาเรียกว่า ถ้าไม่น้องไม่อารมณ์ดีจริงๆน้องก็จะไม่ให้อุ้มครับต้องเป็นเวลาที่น้องอารมณ์ดีมากๆน้องจะให้อุ้มแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้อุ้มเท่าไหร่ชมพู่
นับครั้งได้ไหมได้อุ้มน้องชมพู่เนี่ย
ก็นับครั้งได้ครับ ครับครับเพราะว่าลำพังที่เราได้ดูแลหลานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นป้าแตนกับน้องโอมน้ำมนต์เขาจะเล่นด้วยกันตลอดเด็กเขาจะอยู่ด้วยกันครับ เราก็แค่ดูแลห่างๆก็ พาเขาไปนู่นนี่นั่นตามที่เขาอยากจะไปแค่นั้นเองครับ
ขอถามลุงพลย้อนกลับไปว่าอีก 1% ที่เขากังวลว่าเส้นขนเส้นผมจะเป็นของเราเรากังวลตามข่าวไหม
ไม่ได้กังวลครับเพราะว่า ถ้าหลักฐานที่มันติดที่ตัวน้องชมพู่อ่ะมันก็ต้องเป็นคนที่พาไปครับต้องเป็นถ้าหลักฐานที่มันติดที่ตัวน้องชมพู่อ่ะมันก็ต้องเป็นคนที่พาไปครับต้องเป็นถ้าหลักฐานที่มันติดที่ตัวน้องชมพู่อ่ะมันก็ต้องเป็นคนที่พาไปครับต้องเป็นคนที่พา
วันนี้เราได้อยู่ต่อหน้าผบ.ตร.แล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะถามผบ.ตร.ที่สุดคำถามที่เราอยากจะถามมากที่สุดนี่คืออะไร
ก็ต้องดูว่าท่านจะแถลงยังไงก่อนครับ